สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง โอมมินิไบค์ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกหลังนะครับของเจ้ารถกอริล่านะครับตัวนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสตาเลียนนะครับหรือว่าตัวริวก้านะครับ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนยังไงนะครับแบบไหนนะครับเราไปดูกันตามคลิปเลยโอเคครับ ครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาคลายนี่น็อตเบอร์สิบสี่ตัวนี้นะครับน็อตขาเบรกหลังนะครับใช้ประแจคลายก็ได้นะครับหรือว่าถ้าคันไหนออกง่ายก็หมุนออกได้เลยแบบนี้ ครับหมุนออกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาขัน น็อตเพลาล้อนะครับตัวนี้นะครับปกติถ้ารถทั่วไปใช้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ รถเดิมๆนะใช้เบอร์สิบเจ็ด หมุนออกแล้วนะครับ ดึงหางปลาออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเพลาล้อออกมาเลย บูชมันจะหล่นนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เป็นไร นะครับเสร็จแล้วเอาโซ่ออกครับ มองเห็นไหมเดินมาฝั่งนี้หน่อย นะครับ นี่นะครับบูชถอดมาก็ขยับล้อแบบนี้นะครับเอาโซ่ออกเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ดึงล้อออกมานะครับเปลี่ยนง่ายมากนะครับใช้เวลา ไม่กี่นาทีนะครับนี่นะครับผ้าเบรกผ้าเบรกเก่านะครับเอาออกก็งัดออกมาเลยครับ ท่านี้แค่นี้นะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับตัวนี้มันฝืดไหมถ้าฝืดก็ฉีดสเปรย์หล่อลื่นนะครับ โอเคหาไม่เจอไม่เป็นไรครับอันนี้ยังลื่นอยู่ ส่วนผ้าเบรกนะครับใช้ของอะไรนะครับ นี่ถ้าผมพูดไปเอ้ยคนขายจะเคืองไหมเนี่ย โอเคผ้าเบรก นี่นะครับ บอกเลยแล้วกันนะฮะใช้ของเวฟร้อยนะครับใช้ได้เลยทันทีนะครับ นี่วิธีเปลี่ยนก็เจาะไปเลยปาก นี่แบบนี้นะครับ เวลาใส่นะครับให้ดูเราเหลี่ยมสปริงนะครับเนี่ยให้สปริงมันอยู่ข้างล่างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดเวลาใส่ เวลาใส่ก็หักผ้าเบรกอย่างนี้ก่อนแปะอ่ะแล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าสปริงมันอยู่ข้างล่างมันสปริงมันจะไม่หลุดนะครับแล้วก็ ดันมาเอ้าเปิบ อืมนะครับนี่สปริงมันต้องอยู่ข้างล่างนะครับถ้าสปริงมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้สปริงมันหลุดได้นะครับเวลาเราใส่ นะครับแล้วก็ดันๆลงไปแล้วก็หาอะไรงัดให้มันเข้าร่องอ่ะนี่ ปั๊บ โอเคเสร็จแล้วนะครับการเปลี่ยนผ้าเบรก ผ้าเบรกนี่ใช้ของเวฟร้อยนะครับ ส่วนเราจะใช้ตรงรุ่นก็ได้นะครับราคาก็บางร้านก็อยู่ที่เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่ร้านแล้วแต่เขาจะขาย โอเคครับเปลี่ยนเสร็จแล้วเวลาใส่ก็ ใส่ง่ายๆใส่เหมือนถอดนะครับ อ่ะมาดูฝั่งใส่ เวลาใส่นะครับขาเบรกก็เอาขึ้นข้างบนหน่อย เราใส่ขาเบรกไปก่อนนะครับแล้วเราก็เอาโซ่นะครับ ตากล้องเดินบ่อยไหมเนี่ย เอามาฝั่งนี้ด้วย <laughs> เอาโซ่ไว้ข้างในสเตอร์ก่อนนะครับมันจะได้ใส่ง่ายๆอ่ะเอาไว้ข้างในแบบนี้นะครับโซ่ เสร็จแล้วเราก็มาใส่บูชไปเลย นะครับ ทีนี้เราทำไงนะครับ เอาขาเบรกให้มันเข้าล็อก ฝาเบรกตัวนี้แล้วก็ดันล้อขึ้นมานะครับบูชมันก็จะขึ้นมาพอดี เสร็จแล้วเอาตีนค้ำไว้เอาเท้านะครับพูดผิดพูดพูดไม่เพราะ เอาเท้าค้ำล้อไว้แล้วก็แทงเพลาเข้าไป ขยับขยับนิดนึง อ่ะ อ่ะเสร็จแล้วครับมาดู นี่นะครับโซ่มันยังอยู่ข้างในอยู่แล้วก็มาขันหางปลาออกมาก่อน ไอ้ที่ใส่แบบง่ายๆนะครับทำคนเดียวก็ได้ ไม่ต้องมีใครช่วยนะครับ ขันหางปลาไปปุ๊บแล้วก็เอาโซ่เข้ามานะครับ ดันล้อเข้าไปแล้วก็หมุนไปเลยปั๊บเสร็จแล้วแค่นี้นะครับ แล้วก็ตั้งโซ่เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอเคครับมันก็มีแค่นี้นะครับทำไม่ยากเลยใช้งบประมาณอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทนะครับ ถ้าเราไปให้ช่างเปลี่ยนเขาก็คิดเป็นร้อยอะครับ โอเคครับสวัสดีครับ